ข้างถนนเยอะแยะเลย อู้เยอะแยะเลยจ้าเห็ดข้างถนนอู้อยากให้เห็น เยอะแยะเลยนี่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  นี่เห็ดผึ้งหวานอู้ อู้ ขานิ่มแล้ว อู้เยอะจริงเนาะเห็ดหัวส้มเนาะหัวส้มข้างถนนเลย มาจ้ะความที่เห็ดเยอะคนเก็บไม่หมดหรอก ก็เป็นป่าที่ผู้คนมาหาเห็ดกันละจ้ะ เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเราเห็น ทุกคน ดอกหนึ่งจ้านี่ นี่อุ้ย ต้องรีบมาหาเก็บนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยววาย เพื่อนมาเราเห็นอีกจ้าเราเห็นอีก เห็นอีกเห็นอีกตรงนี้เราก็จะแวะประจำแวะแป๊บหนึ่งนี่จ้า เธอไหมนี่อุ้ยงามจังเลย สอง สวัสดีจ้า เลิกงานแล้วจ้าเลิกงานแล้วไปเลยจ้าทุกคนไปช่วยเราหาเห็ดเลย ไปลุ้นกันจ้า ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะไปลุ้นไปลุ้นเอ่อเราว่าอีกไม่นานก็จะวายแล้วนะจ๊ะเพราะอากาศก็จะเย็นลงเรื่อยๆจ้าดอกเลยนี่อีกดอกจ้ะ เน่เน่เน่ อีกดอกหนึ่งอู้กำลังกินเลยจ้ะ ที่ว่ากำลังกินนี่คือทากด้วยเนาะ <laughs> แล้วก็น่ากินเลยสำหรับเรานะ นี่แป๊บเดียวเลยเจอเลยเห็นไหม เห็ดขึ้นทั่วไปจ้ะถีบจักรยานผ่านแล้วก็เห็นเห็ดเยอะแยะเลย นี่ดอกหนึ่งเพื่อนๆแต่มันถ้าเป็นช่วงที่อดๆนะเราเก็บแล้วเนี่ยนี่เขาผอมนู้นดอกไกลๆ ก็ไม่เอานะ วันนี้จะคัดแต่นางงาม ว่าจะได้สักกี่ดอกนางงามของเรา ลองดูนะจ๊ะ ว่ามีนางงามเหลือไว้บ้างไหม อู้เห็ดทั่วไปขึ้นเยอะแยะเลยอู้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นนางงามแล้วไปเอาก่อน อู้นี่ไงนี่ไงดอกหนึ่งนางงามของเราเพื่อนๆอีกอุ้ย งามอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ได้แค่นี้เลยจ้ะดูแล้ว เราไม่กล้าเดินต่อจ้ะ โอ้โหเพื่อนๆทำไมมีเห็ดเยอะแยะล่ะเนี่ย เนี่ยว่าจะไม่เดินเข้ามานะอู้เสียแล้วจ้ะ นู้นอีกดอกหนึ่งก็เสียแล้วจ้ะ อุ้ยมีเห็ดอะทำไงดีล่ะ เราจักรยานก็อยู่นู่น เก็บเก็บแล้วก็ไปละ เพื่อน อุ้ยเห็ดเยอะอะ ทำไงดีอะ <laughs> ทำยังไงดีจ้ะ อืม เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน นี่จ้ะทุกคน โอ้มันยิ่งเข้ามามันยิ่งเจออะจักรยานยังไม่ได้ล็อกเลยโอ้ คิดว่าไม่มีนะ ดูดิ นี่จ้ะ เพื่อน ดูดิ เข้ามาแป๊บเดียวอ่ะ มีอีกนะเดี๋ยวเดินไปเอาก่อน ดอกนี้นี่ใช้ได้จ้ะ นี่ใช้ได้อยู่จ้ะนี่เอาไปอบ เนี่ย อืม มีหลายดอกจ้ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ถุงก่อนเพื่อนๆดูโอ้ย เราต้องเก็บเห็ดก่อนเพื่อนนี่ รีบเลยตรงนี้เราตัดขาไม่ได้จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อุ๊ฟโอ้ยนี่นิ่มแล้ว เอาแต่ดอกนี้แล้วกันเนาะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่จ้ะ เพื่อน ดอกนี้ไม่เอาหนอนกินแล้ว ดูดิว่าเข้ามาห้านาทีแล้วนี่ เยอะอยู่นะเห็ดเลย ดูดิ ตายแล้วเพื่อนๆเราไม่ได้เอาเอามีดมานะ เพราะเราคิดว่าไม่มีเห็ดอะ จักรยานเรายังอยู่ไหม ยังอยู่โอเค เพื่อนดูอู้ดอกนี้เสียดายจังเลยอะ ไปแล้ว เห็ดก็เปื่อยเร็วนะนี่นี่ดอกนึงเพื่อนๆพอได้ไหมอะ ดูดิ ขาเธอใช้ได้ไหมโอ้ไม่ได้เลยจ้ะเสียดายจังเลย เห็ดดูดิคะนี่เราไม่ได้มา เห็ดเยอะเห็ดเยอะ ขึ้นเยอะอยู่นี่ขนาดมีคนมาเดินเก็บแล้วนะ ต่อนี้มันจะใช้ได้ไหมนะโอ้ ไม่ได้เลยจ้ะโอ้กินเหลือแต่ ซากแล้วจ้ะ ออกแล้วจ้ะ เพื่อนดูป่านี้ ห้านาทีรีบจวดๆได้เยอะเลยจ้ะ เกือบยี่สิบดอกเนี่ย เราก็มาถึงแล้วเราก็อดไม่ได้จ้ะอู้แต่อันนี้เขาเขาผอมนะเดี๋ยวเอาไว้ให้คนที่เขามาเดินหาแถวนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปป่าอื่นแล้วกันจ้ะ นี่คุณยายจะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูนิ่มแล้วจ้ะ เพื่อนๆเพราะว่าเห็ดมันมันเปื่อยเร็วนะตอนนี้อันนี้เราไม่เก็บจ้ะเดี๋ยวเราเราถีบจักรยานผ่านเฉยๆเราให้คุณยายเก็บเลยเห็นคุณยายมาเดินหาเห็ดอยู่เมื่อกี้นี้ เราก็ จะไปป่าอื่นจ้ะที่คุณยายเดินยากๆอะจ้ะ เห็ดเยอะจ้ะเห็ดเยอะแต่ก็ใกล้วายแล้วนะไม่วายหมายความว่าเห็ดนะยังออกเรื่อยๆจ้ะ แต่ว่าด้วยภาวะอากาศเนี่ยก็ทำให้เห็ดเน่าเปื่อยจ้า ไปจ้าไปลุ้นด้วยกันจ้า เลย เริ่มเลยเริ่มเลยเห็นอยู่ดอกเล็กๆเนี่ยแต่เอา ไม่ไปไหนแล้วเห็นอยู่เมื่อกี้นี้ <laughs> อุ้ยเกือบเหยียบนะเพื่อนๆ <laughs> นี่จ้ะโอ้ยเสียขออภัยจริงๆมันมันไม่ดีแล้วอะจ้ะ เพื่อนนี่เขามาตัดไปแล้วจ้ะ ไม่เป็นไร เรายังมีหวัง นี่ นี่จ้ะไม่เป็นไรแล้วจ้ะ นะ เห็ดมันมันเริ่มเป็นแบบนี้นะ เหมือนเชื้อราเน่าอ่ะจ้ะ เพื่อนนี่ เห็ดทัดคันทะเรลหรือว่าเห็ดฤดูใบไม้ร่วงขึ้นแล้วนะ ปีนี้ไวมากเลยอะวันนี้เรามาช้าจ้ะ ก็อาจจะได้บ้าง เอาถุงใบใหญ่มาด้วยนะแบบ ดูดิถุงเบลเลอร์เลยเขาได้ดอกอวบไปแล้วจ้าเราเก็บดอกน้อยๆ ไรหรอก ก็ยังมีอยู่ แต่โอ้โหนี่เห็นไหมเห็ดมันเริ่มเป็นอย่างงี้จะเห็ดเปื่อย เพื่อนเนี่ยอย่างเงี้ยเห็ดเปื่อย แล้วเก็บไปต้องทำนะเอาไว้ก็ไม่ได้ด้วยนะ เราอบแห้งจ้ะได้หลายถุงเลย เดี๋ยวเอาไปอบแห้งแล้วก็ลวกอีกต้มอีกจ้ะ เอาไว้กินเอาไว้แจกด้วยจ้ะ ดูดอกนี้ดิไม่คิดว่าจะไม่ได้เห็ดกับเขาแล้วนะจ๊ะ <laughs> นี่ คิดว่าไม่ได้แล้วรอยเขาเก็บไปหมดแล้ว นี่จ้ะ โอเคอยู่เนาะ อืม ก็บางทีเราก็ไม่ได้เอาความสกปรกออกหมดนะเราไปล้าง แล้วก็ขูดขูดเงี้ยจ้ะมันก็ง่ายหน่อย คือถ้าเราตัดรากตัดอะไรของเขาทิ้งไว้ในป่านี้ก็ดีจ้ะ พอสมมติเราตัดเราก็ไปโรยใต้ต้นสนจ้ะ งามอยู่จ้ะนี่ เราจะให้ดูว่าเห็ดเขาเปื่อยจ้ะเนี่ย เห็นปะโทษนะเนี่ย เขาเตรียมเปื่อยเนี่ยเห็ดเนี่ย เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆ นี่จ้ะ เขาเปื่อยจ้ะ อันนี้เขาถอนแล้วเขาก็ทิ้งนะ นะ มันเป็นหนอนนะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนๆรอดสายตาจ้ะอันนี้ โอเคอยู่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เพื่อนชมเห็ดพิษ นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวว่าให้ดูแต่เห็ดอร่อยเห็ดพิษก็มีจ้ะนะเยอะเลย อันนี้เราไม่รู้เห็ดอะไรจ้ะเยอะเยอะขึ้นทั่วป่าเลยจ้ะ ถ้ากินได้มันคงอร่อยน่าดูเลยเนาะ